วัสดีครับ ต่อมานะครับเมนูสนับสนุนอีกอันหนึ่งก็คือ Gen SEO Title นะครับ ก็ มันทำได้ก็คือ Image แล้วก็วิดีโอเนาะแต่ว่า ถ้ายุคนี้ ก็ ไม่โอเคแล้วที่จะทำเนาะ เพราะว่า มันเราส่งได้ไม่เยอะ มันไม่เหมือนยุคสมัยก่อน ฮะ ก็แค่เบา รูปแล้วกด start แค่นั้นแหละหรือวิดีโอกด start แค่นั้นแหละ เดี๋ยวรอมันทำงาน เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็ไม่ต้องสนใจมันนะเดี๋ยวมัน ทำต่อมันเองนี่ รูปที่ท่านส่งมันก็อยู่ใน output มันก็อยู่ตรงนี้แหละ ก็เบาไปดู ก็อยู่ที่เดียวของเราเนี่ยแหละ เดี๋ยวมันจะสร้าง CSV มาชุดหนึ่งเนาะเดี๋ยวรอให้มันสร้างให้เสร็จนะ อันนี้มันคิดก็คือ มันจะ resize ภาพพวกนี้ก่อน แล้วส่งไปให้ GPT คิด ว่างั้นไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวรอมันเสร็จก่อน น่าจะแป๊บเดียวอยู่รูปมัน น้อย มันมี30รูปเนาะก็รอมันนิดนึง มันไม่ได้เร็วนะเพราะว่าจูนไว้ไม่ให้มันเร็ว ให้มันค่อยๆคิด ทีนี้ที่เราเช็คอะ keyword มันก็ไม่คมนะแล้วตัวนี้ไม่ได้ทำต่อ เดี๋ยวจะกลับมารีเมคมันใหม่อยู่ เดี๋ยวรอมันให้เสร็จก่อนแม่งกระพริบทีแล้วกัน23 24เอามาเช็คของก่อนส่งนะจะได้รู้ว่า มันไม่ได้คมเลย เอ๊ะเดี๋ยวมันก็จับใช้ได้อยู่นะเพราะว่ามันเป็นรูปทรงโซนเดียวกัน สติ๊ก เสร็จแล้ว ก็ไปดูผลงานของมันเนาะ นี่มันคือตัวนี้ ปึ๊บ มันจะเมิด งานลูกพี่เข้าไว้นั่นแหละ เดี๋ยวมาดูว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยใช้มัน มัน gen title keyword ให้นั่นแหละแต่ว่า keyword ที่มันได้ออกมา มันก็ส่วนใหญ่มันก็ตรงนะแต่ความตรงของมันอะ มัน คะแนนมันไม่ดี เดี๋ยวผมสุ่มให้ดูนะ เราจะเปิดเมนู Keyword Checker ตอนนี้ยังไม่ได้เอาตัวนี้มาพัฒนาต่อ มันจะได้คีย์ม่วงอยู่แค่นิดเดียวเห็นไหมต่อคีย์ที่เหลือมันออกทะเลเลย เห็นปะ โอกาสที่ขายได้ มันจะดีอยู่แค่ไม่กี่คีย์ที่เหลือล่ะเนี่ยเสียไปทั้ง6เสียไปทั้ง17เนี่ยโซนบนน่ะคือใช้ได้โซนล่างอ่ะคือที่คีย์ที่เสียเพราะงั้นมันจะเข้าข่ายอยู่แค่10กว่าใบเองเห็นปะที่มันจะไปเกิดตรง ที่ผมเคยอธิบายไป มันจะไปเกิดตรง nice key เนี่ยมันน้อย มันจะเหลืออยู่ไม่กี่คีย์เอง นะถ้า gen ด้วยวิธีนี้ นี่แหละครับข้อดีข้อเสีย แล้วก็หมดแล้วอันนี้ก็คือเอาไว้ไปเปลี่ยน part เปลี่ยนอะไรกันมันไม่มีอะไร ก็ ไม่ได้อันนี้เนาะไม่ได้บอกเนาะว่าเปลี่ยน password ยังไง เดี๋ยวบอกคลิปหน้าแล้วกัน สำหรับ วันนี้เหมือน CSV ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ